ทางช่อง 13 สยามไทยครับวันนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราจะมาพูดถึงเรื่องราวในการถูกจับเรียกค่าไถ่นะครับก็ต้องขอบอกว่าช่อง 13 ของสยามไทยของเราเนี่ยเป็นช่องที่รับใช้แผ่นดินนี้ครับใครได้รับเรื่องปัญหามีปัญหาเรื่องต่างๆเองก็สามารถที่จะมาร้องเรียนได้นะฮะก็เจ้าของช่องก็พลเรือเอกบรรณวิทย์แก่งเรียนนั่นเองครับท่านก็เปิดพื้นที่ ในช่วงเวลาข่าวเองเนี่ยให้มีการประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนต่างๆก็สามารถร้องเรียนปัญหามาได้ครับซึ่ง ช่องทางร้องเรียนปัญหาของเราก็มีหลากหลายช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นทางช่อง 13 สยามไทยหรือทางเพจข่าวชัดประเด็นจริงหรือว่าทางเพจนะฮะตู้ปน157นั่นเองก็ถือว่าเป็น ช่องทางอีกช่องทางนึงนะฮะที่เป็นช่องทางในการร้องเรียนนะฮะส่งมาได้นะครับในเรื่องปัญหาวันนี้ครับก็มีคนที่มาร้องเรียนปัญหากับเราครับหลังจากที่เรามีการเสนอข่าวในส่วนของเรื่องของครูแดนไปนะครับก็เป็นเคสที่มีการช่วยเหลือตั้งแต่เริ่มแรกนะครับครูแดนแม่ครูแดนมาร้องทางช่องเราให้เราช่วยเหลือทั้งช่วยทั้งทางลับจนมีการเปิดการแถลงข่าวจนมีการช่วยเหลือครูแดนมาได้หลังจากเคสครูแดนผ่านไปครับ มีพ่อแม่ลูกครับ มีพ่อกับแม่นะฮะมาร้องเราว่าลูกเขาเองเนี่ยถูกจับในเขตพื้นที่พม่า นะฮะเราก็มีการเรียกค่าไถ่1 ล้านบาทก็มีการมาร้องเรียนเราตั้งแต่เมื่อวานนะฮะวันนี้เราก็เลยเชิญคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาเล่าเรื่องราวให้ฟังว่าที่ถูกจับเรียกไถ่ที่พม่า1 ล้านบาทเรื่องราวเป็นไงครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณพ่อแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับคุณพ่อ
ผม สมใจอังคบุตรครับ
ครับผม
ครับ
แม่ครับ
สวัสดีค่ะ ฉัน อรทัยจันเพ็งเป็นแม่ของน้องค่ะ
ครับผมครับก็คือเรื่องราวของน้องนะครับที่ได้เล่าได้ฟังมาจากคุณแม่เองก็คือน้องเขาเองเนี่ยเป็นแอดมินนะฮะเว็บพนันออนไลน์แล้วก็ เผอิญว่ารู้ข้อมูลหลังบ้านเขาหมดเลยแต่เผอิญว่าช่วงหนึ่งเองนะครับมีการผิดใจกับเจ้าของเว็บไซต์ พอผิดใจเจ้าของเว็บไซต์เองเนี่ยเจ้าของเว็บไซต์เลยก็สั่งปิดปากครับนำตัวไปให้อยู่ฝั่งพม่าเพื่อจะให้ไปฆ่าแต่ทหารพม่าเองเนี่ยไม่ฆ่าครับทหารพม่าเห็นความสามารถของน้องเขาก็เลยให้ไปดูแลเว็บไซต์ในส่วนของพม่าแต่ตอนนี้เว็บไซต์พม่าไปไม่ได้ครับทหารพม่าเองเนี่ยก็เลยยื่นคำขาดว่าให้น้องเองติดต่อญาติถ้าอยากกลับไปให้เงินมาไถ่1 ล้านบาท คุณแม่เล่ารายละเอียดให้ฟังหน่อยตั้งแต่วันที่น้องติดต่อมาครั้งแรกคือยังไงวันไหนยังไงที่ทราบข่าว
น้องติดต่อมาก็ประมาณเดือนกว่าแล้วค่ะ
ครับตั้งแต่
ตั้งแต่ช่วงเดือนสิ้นเดือนมิถุนาค่ะ
ครับว่ายังไงบ้าง
น้องติดต่อมาบอกโดนจับตัวไปอุ้มไปฝั่งพม่า
ครับ ครับ
เขาเรียกเงินมา500,000ค่ะ
ตอนแรก500,000 นะฮะ
ใช่ค่ะ ตอนแรก500,000
ครับ
แล้ว น้องบอก เขาโดนอุ้มไป
อืม
ก็เลยทำไมแม่ก็เลยถามทำไมถึงโดนอุ้ม
ครับ
มีเรื่องอะไร
อืม
เขาก็บอกมีปัญหาเรื่องการเงิน
อืม
ไปผิดใจกับเว็บ
ครับ
เขาบอกงี้
อืม
แล้วแม่ก็บอกถามเขาแล้วไปทำยังไงให้เขาโดนอุ้มทำไมไม่กลับมาบ้านเราบอกเขากลับไม่ได้
อืม อืม
โดนอุ้มไป ทีนี้เขาก็มาบอกให้แม่เนี่ยหาตังค์ไปช่วยให้เขา แล้วก็ไปปรึกษากับ ญาติ ทางบ้านนะคะ
อืม
เขาก็บอกรอฟังข่าวก่อน
อืม
แล้วรอไปสักประมาณเป็นสักอาทิตย์หนึ่งเขาก็เรียกมาอีก800,000ค่ะ
อืม
800,000ทีนี้ เราก็ไม่มีปัญญาอะไรที่จะไปช่วยใช่ไหมคะ
อืม
ก็ไม่รู้จะไปพึ่งใคร แล้วก็ปล่อยเรื่องไปเพราะเราไม่รู้จะไปที่ไหน แล้วพอสอบประมาณ2 อาทิตย์ เขาบอก น้องโทรมาเขาบอกให้เวลา15 วันค่ะ
อืม
ให้แม่เนี่ย หาเงินไปไถ่ตัวน้องมาแต่ตอนนี้เขาเรียก1 ล้านบาทนะคะให้เวลา15 วันนะคะ
อืม
ตอนนี้ก็เหลือกี่วันเหลือเวลาอยู่5 วันเองค่ะ
เหลือเวลา5วันคือ
ใช่ค่ะ
ครับเหลือเวลาแค่5วัน
ใช่ค่ะ
อืม คือเป็นไงครับหลังจากที่รับแล้วเราแจ้งอะไรหน่วยงานยังไงบ้างไหมก่อนที่จะมาข่าวชัดประเด็นจริงช่อง13เนี่ย
ไม่ค่ะยังไม่แจ้งไหนเลยค่ะพอดีไปหาค้นหาในโทรศัพท์เลยพอดีมาเจอเคสของครูแดนนะคะ
ครับ ครับ
ก็เลยเห็นก็เลย โทรปรึกษากับพ่อเขา
ครับ
ว่าเราจะไปตรงนี้
อืม
ขณะเคสครูแดนก็ยังช่วยได้เลย
อืม
แล้วทำไมของลูกเราจะช่วยไม่ได้
อืมอืม
ก็ยัง
อืมครับก็อ่ะ อืม อืม โอเคนะในส่วนของเจ้าของช่อง
ตอนนี้น้องไม่ได้กินข้าวมา4 วันแล้วค่ะ
อืม
ติดต่อมาเมื่อช่วงกลางวัน ก็อยากให้ช่วยอะค่ะ
ก็เบื้องต้นเองเนาะเมื่อคืนนี้ก็ได้คุยกับ พ่อแม่เขาบ้างแล้วล่ะก็มีการประสานงานทางทีมงานของเราทางช่องของเราเองก็มีการประสานงานไปยังหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นสถานทูตนะฮะแล้วก็ทางตำรวจหรืออย่างท่านบิ๊กโจ๊กก็ประสานงานไปแล้วนะครับแล้วก็ทางกรรมาธิการแต่ก็ตอนนี้พรุ่งนี้เองเนี่ยจะนำเรื่องเข้ากรรมาธิการนะฮะกรรมาธิการการแรงงานเพราะว่าผมทำงานอยู่กรรมาธิการการแรงงานครับจะได้นำเรื่องเข้าไปจะได้มีอำนาจในหน้าที่ในการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งทูตทั้งตำรวจแล้วก็หน่วยงานต่างๆแล้วก็ที่เกี่ยวข้องเองคงจะมีการดำเนินการในการช่วยเหลือนะครับพรุ่งนี้เองเวลาประมาณ 11:30 น.เองเนี่ยจะพาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเดินทางไปที่สภาผู้แทนราษฎรนะครับไปพึ่งนะฮะในส่วนของ รัฐบาลนี่แหละนะฮะที่มีการจัดตั้งรัฐบาลมาก็มีกรรมาธิการหลายหน่วยงานที่มาเปิดเรื่องรับเรื่องร้องเรียนปัญหาของพี่น้องประชาชนก็จะนำไปเรียนในส่วนของประธานกรรมาธิการสุเทพบุอ้นนะฮะท่านก็คงจะเปิดเวทีให้ที่จะรับเรื่องของน้องแล้วก็นำพิจารณาแล้วคงมีการประสานงานต่อไปเหมือนกับในเคสของครูแดนนี่แหละก็มี การประสานงานต่อไปในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การช่วยเหลือนั่นเองครับก็เรื่องราวของน้องเองเนี่ยจริงๆก็น่าสงสารมากครับเขาบอกว่าถูกจับไปที่โน่นเองเนี่ยที่พม่าเองเนี่ยตอนแรกถูกจับ คือที่จริงแล้ว น้องเขาพูดละเอียดให้แม่ฟังได้เยอะไหม ไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะน้องก็กลัวเหมือนกันค่ะเพราะว่าน้องบอกว่า กลัวโดนจะกระโดดจะโดนฆ่าพอเขาน้องพอที่จะคุยกับ มีทหารที่เขาเคยมาทำงานที่เมืองไทยน้องพอจะ
ครับ
สื่อภาษากับเขาได้เขาก็เลยถามว่าถ้าภายใน15
ครับว่า
วันนี้ไม่มีใครมาติดต่อเขาจะทำยังไง
ครับ
จะยิงทิ้งเลยไหมน้องถามเขาบอก
ครับ
การยิงทิ้งอ่ะ มันยังสบายกว่ายังง่ายกว่า
อืม
จะได้ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงอะไรให้น้องอะค่ะ
อืมอืม อืม
สำหรับการยิงทิ้งนี่มันง่ายมากเขาบอกอย่างนี้ค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็เหลือเวลาแค่อีกไม่กี่วันเองอะค่ะ
เหลือแค่5 วันนะ 5 วัน
ใช่ค่ะ
คุณพ่อเป็นไงครับคุณพ่อนี่ทำงานอาชีพอะไรยังไง
ผม ไม่ได้อยู่บ้านนะครับผม
ครับ
ไปทำงานอยู่ที่จังหวัดจันทร์ครับ
ครับ
ผม ไปขายพวกเบเกอรี่ครับ แล้วน้องก็โทรมาหา แล้วบอกว่า ให้พ่อช่วยหน่อย
อืม
เพราะตอนนี้ผมโดน คุมตัวอยู่
อืม
ไปไหนไม่ได้
ครับ
แต่ข้าวบางวันก็ได้กินบางวันก็ไม่กิน
ครับ
ช่วงที่เขาโทรมานะ
ครับ
ครับ แต่พอหลังๆนี่มานี่เนี่ยคือว่าข้าว 2-3 วันค่อยได้กินที
ครับ
ได้กินแต่น้ำนะครับครับก็สงสารลูก
ครับ
ก็อยากวอนนะครับสื่อทุกสื่อนะครับแล้วผู้ใหญ่ที่มีหน้าที่ในบ้าน ช่วยด้วยนะครับ ลูกชายไม่ได้กินข้าวมา4 วันแล้วตอนนี้
อืม
ไม่รู้จะเป็นยังไงครับ
อืม
ติดต่อก็ไม่ได้แล้วตอนนี้บอก
แบตหมด
แบตหมด
ครับแบตหมด
ครับผม
ติดต่อล่าสุดได้ประมาณช่วงบ่าย 2ของวันนี้นะฮะเดี๋ยวไป พี่ก้องครับลองเปิดในส่วนของช่วงที่ผมติดต่อไปช่วงบ่าย 2วันนี้นะฮะที่น้องบอกว่าไม่ได้กินข้าวมา4 วันแล้วครับ ได้กินข้าวย่างน้อง
ยังนะครับ
อ๋อยัง ได้กินน้ำบ่
อะไรนะครับ
ได้กินน้ำบ่ได้กินน้ำบ่พอถามเนี่ยอยู่ตอนนี้ผมอยู่กับพอเด้อพอเจ้าเนี่ย
ครับผมครับน้ำได้กินอยู่ครับถ้า กินหลายมันกรดไหลย้อนนะครับผมก็เลยบ่ค่อย มันแสบคอครับแบบเวลานอนแล้วกรดมันไหลย้อนลงมา
กินซ้ำ
ก็ตอนนี้เขาบ่ได้กิน
ฮัลโหลครับ
วันนี้กินข้าวจะ
ได้กินข้าวอยู่บ่ เขาบ่ได้กินจักมื้อแล้ว
ยังนะพ่อ บ่ทันได้กิน
บ่ทันได้กิน
ครับ
เขามาเบิ่งเรื่อยอยู่บ่เขามาส่องเบิ่งเรื่อยบ่
บ่ เขาบ่ได้มาเบิ่งนะ
โอ้
เดี๋ยวอดทนเนี่ยเดี๋ยวมื้ออื่นนี่ก็สิดำเนินการ สิแถลงข่าวดอกอย่างเป็นทางการว่าเฮาถูกจับจังซั่นจังซี่แต่พอแถลงข่าวแล้ว หน่วยงานคือสิเข้าไปช่วยเหลือดอกเบื้องต้นก็ประสานงานไว้เบิดแล้ว ทั้งสถานทูตทั้ง กรรมาธิการทั้ง บิ๊กจงบิ๊กโจ๊กประสานหมดทุกทางนั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่ามื้ออื่นเนี่ยหลังเสนอข่าวไปแถลงข่าวมื้ออื่นเนี่ยก็คือสิ หน่วยงานเองก็คือสิกระเตื้องหรือว่ารัฐบาลเองก็สิได้มาเบิ่งสถานทูตได้ประสานอยู่ดอก
โอเคครับ
อดทนเอาอีกสักมื้อหนึ่งเด้อ
อดทนเอาเด้อลูกเด้อกำลังเพิ่นกำลังช่วยเหลืออยู่
เออ วูบ
ฮะ
หน้ามืด ขอนอนก่อน
รักษา
อ๋อ
พลังงานไว้
ครับ
เดี๋ยวเขากำลังซอยเหลือจังได๋ก็ กำลังซอยเหลืออยู่ เมื่อช่วงที่คุยกับน้องเมื่อสักครู่เองเนี่ยน้องบอกว่าน้องจะเป็นลมหน้ามืดเพราะว่าไม่ได้กินข้าวมา4 วันแล้วครับก็แล้วก็คุยสักระยะหนึ่งรู้สึกว่าคนในพื้นที่ที่ดูแลน้องฮะได้ยินเสียงคุยกันเขาก็เดินมาครับน้องเองก็ต้องรีบซ่อนโทรศัพท์นะฮะแล้วก็ทำท่าแบบไม่ได้คุยอย่างเงี้ยก็มีการวางสายไปนะครับก็ พ่อก็คุยกับน้องเนาะ
ครับ
ก็อยากให้หน่วยงานเนาะที่ทุกหน่วยงาน
ครับอยากให้หน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับช่วยหน่อยครับขอวิงวอนนะครับ
ครับพื้นที่ในส่วนของพื้นที่ที่น้องถูกคุมขังอยู่นะฮะก็ผมได้มีการติดต่อประสานงานไปน้องก็ให้ข้อมูลมาว่าพื้นที่เองเนี่ยเป็นพื้นที่อยู่ที่เมืองเมียวดีนะฮะท่าธรรมชาติท่าที่10ตรงข้ามกับคาสิโนเมียวดีนั่นเองครับจากดูจาก location ของ GPS แล้วก็ติดกับเมืองไทยเลยฮะ ไม่ถึง100 เมตรเองฮะตรงจุดผ่านแดนเลยซึ่งน้องเนี่ยถูกคุมขังอยู่บริเวณเหมือนกับว่าเป็นช่องเก็บเงิน นะฮะช่องเก็บเงินที่น้องแจ้งมานะฮะก็คือน้องก็ไปรู้ความลับเขาหลายอย่างเนาะเขาก็เลยต้องสั่งเก็บแต่ก็ยังไงแล้วเนี่ยก็คงจะหลังจากนี้ไปก็คงจะมีการประสานหน่วยงานต่างๆเองเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือแหละ เขายื่นคำขาดให้15 วันให้ดำเนินการในการเอาเงินมาไถ่ตัว1 ล้านบาทโดยวิธีการยื่นหมูยื่นแมวเอาเงินไปยื่นหมูยื่นแมวครับนะฮะพื้นที่ที่น้องถูกคุมขังอยู่นะฮะพื้นที่นะฮะ ในพื้นที่ห่างกับเมียวดีใกล้ๆกับเมียวดีคอมเพล็กซ์นะฮะอยู่ห่างกับชายแดนไทยไม่ไกลมากเท่าไหร่ครับนะฮะก็เป็นพื้นที่ก็แสดง location ชัดเจนนะครับหลังจากมีการเสนอข่าวไปก็คงจะให้ในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองนะครับก็ ช่วยประสานหน่อยนะครับเนี่ยฮะบอกว่า1นะฮะ1 ล้านบาทครับ ที่จะต้องเอาไปจ่ายเขาให้ติดต่อทางญาติ แต่โชคดีที่น้องเขายังสามารถติดต่อได้เพราะว่าทหารเองเนี่ยทหารที่จับตัวเข้าไปนะครับก็คือเป็นทหาร กะเหรี่ยงที่อยู่ฝั่งพม่า เป็นทหารกะเหรี่ยงที่อยู่ฝั่งพม่านะฮะทหารที่เป็นคนจับตัวไป ซึ่งทหารกะเหรี่ยงเนี่ยเขาบอกว่าถ้าอยากจับเองก็ต้องมาจ่ายอย่างที่คุณแม่บอกครับเริ่มต้นจาก 500,000 และ 800,000 แล้วก็มาที่ล้านหนึ่งพอล้านหนึ่งนี้ก็ยื่นคำขาดให้ดำเนินการภายใน15วัน แต่ถ้าไม่ให้ได้เงินภายใน15วันนี้ ก็ไม่รู้จะยังไง คุณพ่อคุณแม่เอาจริงๆมีเงินถึงล้านหนึ่งมั้งไหมเนี่ย
ไม่มีอะครับเงิน10,000ยังหายากนะครับ
ครับ
ครับ ทำงานก็จะได้เงินพัน เป็นอาทิตย์ วันละ บางวันก็ได้300บางวันก็400ครับค่ากินค่าอะไรอีก ก็จะเก็บได้เป็นก้อนถ้าเก็บทำงานวันเท่านี้ก็จะได้เป็นล้านไม่กว่าเป็น10 ปีมาครับมันจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ครับ
ก็เลยต้องร้องให้หน่วยงานต่างๆเนาะ
ครับก็ต้องร้องนะครับมาร้อง ช่องนี้แหละครับ
13สยามไทยนะครับ
ครับ 13สยามไทยให้ช่วยเหลือนะครับครับ
โอเค ทางเราทางรายการของเรานะฮะเจ้าของช่องพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนก็ช่องนี้ก็เปิดมาเพื่อประชาชนจริง
ครับ
ใครร้องเรียนมีปัญหาร้องทุกข์เองก็มาได้เลยนะครับมีปัญหาเดือดร้อนนี่เองเนี่ย
ครับ ครับ
ทางช่องของเราเปิดเวทีให้เลย
ครับ
ในการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเองเพื่อเป็นการช่วยเหลือนั่นเองครับกระบวนการหลังจากนี้เองนะฮะก็พรุ่งนี้ก็คงจะพาคุณแม่เองกับคุณพ่อไปร้องประธานกรรมาธิการการแรงงานท่านสุเทพบุอ้นนะท่านก็จะดูว่าในส่วนของเรื่องรับเรื่องแล้วจะให้มีการมอบหมายให้ผมดำเนินการต่อหรือไม่อย่างไรในการประสานงานที่เกี่ยวข้องเหมือนกับคดีครูแดน
ครับ ครับ
นะฮะก็ได้ท่านนี่แหละคดีครูแดนเองเนี่ยมีการประสานงานนะฮะมาหลากหลายหน่วยงานเลยกว่าจะมีการช่วยเหลือได้ก็เรื่องแรกก็มาร้องที่ผมนะฮะเหมือนกับคุณแม่สักของเนี่ยมาร้องจากรายการของเรานะฮะ ผมก็พาเข้าไปสู่กับกรรมาธิการแรงงานนะครับประธานสุเทพบุอ้นท่านก็มอบหมายผลดำเนินการในการประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เราประสานก็คือมีการทั้งประสานทั้งผู้ว่าเชียงรายนะฮะไปประสานกองกำลังผาเมืองนะครับประสานกับสถานทูตนะฮะประสานกับตำรวจจนมีการช่วยเหลือได้ส่วนเคสของคุณแม่กับคุณน้องเองเนี่ยก็น่าจะไปในรูปแบบเดียวกัน ที่ง่ายก็คือตอนนี้เรา connection ไว้หมดแล้วนะฮะในการช่วยเหลือก็น่าจะง่ายมากขึ้นแต่สุดท้ายก็ที่ขาดไม่ได้ก็คงจะเป็นสื่อมวลชนที่จะเป็นช่วยเป็นกระบอกเสียงก็วันสื่อมวลชนด้วยครับในส่วนของพรุ่งนี้เองเวลา 10:30 น.เองเนี่ยทางคุณแม่เองเนี่ยก็จะไปที่สภาผู้แทนราษฎรนะครับในห้องประชุมในห้องแถลงข่าวในของในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเวลา 11 นาฬิกาก็ฝากสื่อมวลชนทุกสำนักทุกแขนงด้วยเนาะนะแม่สุดท้ายเวลาจะหมดแล้วขอวานสื่อมวลชนหน่อยอยากยังไงบ้าง
ครับครับครับ
วอนสื่อมวลชนทุกสื่อ ให้เขามาช่วยน้องด้วยนะคะ
ให้ทำ
ทุกหน่วยงาน
ครับ
เร่งช่วยน้องด้วยค่ะ
ให้เป็นค่ะ
ไม่รู้ว่าอีก5 วันชะตากรรมของน้องจะเป็นยังไงนะคะ วอนให้ช่วยเหลือน้องให้เร็วที่สุดนะคะ
โอเคเนาะคุณพ่อคุณพ่อครับ ผมขอสื่อมวลชนไปหน่อย
ขอสื่อมวลชนเหมือนกันครับ ทุกสื่อทุกแขนงนะครับ และที่ขาดไม่ได้ก็ช่อง 13 สยามไทยนี่ครับ
โอเคครับผมครับ
ที่ ครับลงแรงนะครับ เป็นหัวเรี่ยวหัวแรง ช่วยผมนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ ก็วานไปถึงหน่วยงานรัฐบาลทุกหน่วยงานนะฮะที่เราจะไปสารงานไปอาหารไม่ว่าจะเป็นทางสถานทูตนะฮะทางตำรวจทางทหารและหน่วยงานต่างๆทางองค์กรต่างๆเองไม่ว่าจะเป็น TBC เองในเขตพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาเองนี่ก็เป็นกำลังสำคัญเลยที่มีการประสานระหว่างไทยกับเมียนมานั่นเองครับ สำหรับในเรื่องราวของคุณแม่กับน้องนะฮะที่ถูกจับในส่วนของพื้นที่ในเขตพม่าเองเรียกค่าไถ่1 ล้านบาทเองเนี่ยก็คงจะดำเนินการต่อไปนะครับ ก็ช่วงนี้ ก็ขอพักก่อน
ครับ
พักสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงที่2ของรายการข่าวชัดประเด็นจริงทางช่อง13สยามไทยครับ ขอบคุณมากครับเป็นกำลังใจแม่ยังไง
ครับ ครับ
รอดแน่นอนนะ
ครับผม
ทางทีมงานของเราช่วยแล้วเจ้าของช่อง13 สยามไทย
ขอบคุณครับทุกคนนะครับที่เป็นแรงใจช่วยเชียร์ให้ลูกชายผมได้กลับบ้านนะครับ
พลเรือเอกวรรณวิทย์เก่งเรียน โอเคครับ